คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง altcoin ที่น่าจับตามองในขณะนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆ โดยเฉพาะ Binance นะครับหรือว่า BNB ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะรวมถึง FTX หรือว่า FTT นั่นเองนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้ เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก่อนที่จะไปดูกันนะครับถ้าเป็นไปได้นะรบกวนหน่อยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆของเพื่อนๆไม่พลาดข้อมูลหรือว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมาบอกว่ารู้งี้อะไรแบบนี้นะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาเนี่ยตั้งใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่ข่าว Binance ก่อนเลยคิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่ใหญ่เพราะว่าต้องยอมรับว่าคนไทยเนี่ยหรือว่าจริงๆก็คนทั้งโลกเลยเนาะชื่นเขาเรียกว่าอะไรมีความนิยมแล้วกันในเรื่องของตัว Binance Smart Chain นะครับหรือว่าBSC เนาะหรือว่าเวลาเราใช้งาน Pancake อะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ Binance นั่นเองนะครับก็คิดว่าหลายๆคนน่าที่จะชื่นชอบข่าวนี้เนาะเป็นในเรื่องของ Binance Smart Chain นะครับตอนนี้กำลังเตรียมที่จะวางแผนในการเผา เหรียญ BNB นะครับตามรอยพี่ใหญ่อย่าง Ethereum ที่ทำการเปิดในเรื่องของตัว EIP 1559 ที่จะ burn ในทุกๆ transaction เนาะแต่ตอนนี้ Binance ก็กำลังที่จะทำด้วยแล้วนั่นเองนะครับหลายคนก็มองว่าโอ้โห Binance ก๊อปจังเลยนะฮะก็ใช่ครับไม่มีปัญหาฮะ <laughs> แต่คือโอเคแหละ ก๊อปแล้วก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นเนาะมันก็มีคนใช้งานแล้วมันก็ work มัน work อะเอาง่ายๆเลยว่ามันมีคนใช้งานเยอะนะถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว ของ TVL เนาะหรือว่าเม็ดเงินต่างๆที่ล็อกเข้ามาในตัว chain Binance Smart Chain นะครับจะสังเกตเนาะว่าตอนนี้นะครับผมเป็นอันดับ 2 รองจาก Ethereum นะก็ถือว่าเป็นผู้นำ chain อื่นๆนะ Binance เนี่ยต่อให้จะไม่ค่อยมีคนพูดถึงหลายคนก็พูดถึง Solana Terra เยอะใช่ไหมแต่ Binance ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเพราะว่าอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น chain ที่แบบ node น้อยบ้างล่ะหรือว่าก๊อปอะไรก็ว่าไปบ้างล่ะแต่มันมีคน ใช้งานที่เยอะจริงๆนะฮะ20 billion ในขณะนี้เนาะ ก็อยากจะให้จับตามองแล้วกันว่าตอนนี้เราก็มีของดีอยู่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของตายหรือเปล่า Binance ไม่อยากที่จะไปสนใจอยากจะไปสนใจ Phantom AVAX อะไรแบบเนี้ยจริงๆ Binance ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะเนาะก็โอเคก็ตัว proposal นี้นะครับจะใช้ชื่อว่า BEP 95 นั่นเองนะครับผมซึ่งวันเนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดวันมาเนาะว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับอันนี้ยังอยู่ในช่วงที่เป็น draft อยู่หรือว่าช่วงที่กำลัง ไม่รู้สิกำลังคิดอะไรอยู่แบบนี้แต่ยังไงผมคิดว่ามาแน่นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ตัว EP 1559 นั่นเองเนาะที่จะ burn ทุกๆในแต่ละบล็อกนั่นเองนะครับผมรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูเนาะเขาคาดว่าน่าจะ burn ราวๆสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูก่อนราวๆสัก 10% นั่นเองในทุกๆในทุกๆธุรกรรมนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ จริงหรือเปล่าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ตรง 10% เนี้ยสามารถที่จะโหวตได้นะอยากเขาบอกว่าก็คนที่ถือ BNB เนี่ยก็สามารถที่จะมาโหวตได้ว่าคุณอยากจะให้มัน burn มากน้อยเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ในอนาคตอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่ก็ ยังไงแล้วผมคิดว่าโอ้โห คือถ้าเราติดตามข่าวสารมาหรือว่าดูในเรื่องของตัว Ethereum ที่ทำการ burn มาเนี่ย ตอนนี้ Ethereum burn ไปแล้วกว่าเท่าไหร่อะ600,000 ETH แล้วนะฮะ ในณขณะนี้เนาะที่ทำการ burn ไปอะ เยอะมากๆนะครับผม ซึ่งโอเคแหละการ burn เนี่ยทำให้ ราคา Ethereum เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะ อันนี้ผมคิดว่าแบบนั้นเนาะ ซึ่งถ้า BNB จากเดิมที่ burn ทุกๆ quarter อยู่แล้ว ล่าสุด burn ไปกว่า 600 กว่าล้านเหรียญนะฮะ หรือว่า 20,000 ล้านบาทอะล่าสุดนะ burn ครั้งที่ 17 นะฮะ แต่ถ้ามีอันนี้อีกล่ะ น่าคิดมากว่าอนาคตของ BNB จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ BNB ไม่ต้องกล่าวอะไรมากมาย ไม่ต้องจินตนาการอะไรมากมายนะฮะ มีการใช้งาน เยอะอยู่แล้วนะ Binance Smart Chain ดังอยู่แล้ว Pancake ดังอยู่แล้ว Venus ทุกอย่าง พร้อม ฟาร์มพร้อม Alpaca อะไรก็ว่ากันไปเพียบเลยนะฮะ อันนี้ก็อยากที่จะให้จับตามองสำหรับ Binance กันให้ดีเลยนะครับ โอเค เหรียญต่อมานะครับที่เราจะมาพูดถึงเป็นเรื่องของตัว FTX นะครับ หลายคนอาจจะมองว่า FTX นี่มันเป็นเหรียญexchange แล้วมันยังไงฮะ เราอาจที่จะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่เนาะสำหรับเหรียญ exchange หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญของ KuCoin เหรียญของOKX เหรียญของอย่างเช่น FTX เองอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นเหรียญของ exchange หลายคนก็คงรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่ง อันนี้จริงๆ โอเคแหละ ถ้าพูดกันตามตรงว่า FTX ก็คือเหรียญที่ชื่อว่า FTT ถูกต้องไหม มันอาจที่จะไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับผม แต่ อยากให้จับตามองว่าโอเค เวลาที่มันไม่มีอะไรเนี่ย แล้วถ้ามันมีล่ะ <laughs> แล้วถ้ามันมีล่ะ มันจะเป็นโอกาสหรือเปล่า ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสเนาะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูนะครับ ล่าสุดทาง FTX token นะ หรือว่าขออภัย FTT token หรือว่า FTX นั่นแหละนะครับผมที่เป็น exchange ในการเทรดอะไรต่างๆของ Sam Bankman-Fried เนาะ ล่าสุดทำการระดมทุนนะฮะ ได้กว่า 420 ล้านเหรียญนะฮะ เยอะมาก แล้วประเด็นคือบริษัทที่ลงทุน ผมเข้าใจว่ารู้สึกจะชื่อว่า หายไปแล้วข้อมูลขออภัยฮะ แต่ประเด็นคือโอเค ตอนนี้ FTT หรือว่าเหรียญ FTX เนี่ย outperform เหรียญ exchange อื่นๆ และคนที่เข้ามาลงทุนในรอบ 420 ล้านเหรียญรอบหลังสุดเนี่ย มี BlackRock ด้วยนะฮะ น่าจับตามอง เอาประมาณนี้แล้วกัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค มีอยู่ประมาณ69 investor นะครับ69 investor ที่เข้ามาลงทุนในรอบนี้เนาะ ในรอบของการระดมทุนในครั้งนี้ของ Sam Bankman-Fried นะครับ ก็คือมี BlackRock เป็นผู้นำด้วยนะ แล้วก็มี Tiger Global นะ ก็เรียกได้ว่า เจ้าใหญ่เขาคิดอะไรอยู่หรือเปล่าสำหรับ BlackRock เขาคิดอะไรอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามมาดูต่อไป ถ้าเรามองว่าโอเค ตอนนี้ FTX พี่แซมของเรายัง เฮ้ย chain มันเป็น F มันเป็นเหรียญที่พอถือแล้วก็ได้ลดค่าธรรมเนียมใน exchange อะไรแบบเนี้ย มันจะมีประโยชน์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ผมคิดว่าน่าที่จะต้องจับตา ดูว่าเฮ้ยอนาคต FTT จะมี chain หรือเปล่าเอ้ยอันนี้กล่าวเกินฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ในขณะนี้โอเค คนที่ถือ FTT เนี่ยก็คือเอาไว้ลดค่าส่วนลดในการเทรดทำธุรกรรมอะไรต่างๆ โอนเข้าไปมี fee อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนาะซึ่งโอเคแหละถ้า FTX มีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นหรือ Exchange ของ Sam Bankman-Fried เนี่ยมีการใช้งานเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคา FTT ที่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นไปได้รวมถึงล่าสุด FTX Arena นะครับหรือว่า บาสเกตบอล Miami Heat นะฮะ ล่าสุดก็คือ FTX เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เนาะเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น FTX Arena นะครับผมสำหรับสนามแข่งบาสอันนี้เนาะล่าสุดเขาได้แจกเงิน 500 เหรียญหรือว่าประมาณ 15,000 15,000 15,000 บาท ขอไป 15,000 บาทนะครับ แจกให้กับคนที่เข้ามาดูชมในสนามเนี่ย เป็นคริปโต ผมคิดว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาแจกเป็นคริปโตเป็นเหรียญอะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น FTT นะ แล้วก็ประมาณว่า โอเค แจกปุ๊บคุณก็เข้าไปเทรดใน FTX อันนี้น่าสนใจมากนะครับผม คุณปอมก็มาบอกว่า เฮ้ย เออ อย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่ามองข้ามแล้วกันสำหรับ power ของ sponsorship นะครับ FTX เริ่มแล้วนะ คือต้องยอมรับว่า FTX เนี่ยไป partner กระจุยกระจายนะครับ ทีมอะไรต่างๆ FTX ไปหมดนะฮะ ต่อยมวยก็ไปนะฮะ ก็ว่ากันไป รอติดตามกันดูต่อไปว่า จะเป็นยังไงละกันนะครับ รวมถึง ล่าสุดนะครับผม ล่าสุดมีข่าวหนึ่งสำหรับทาง Wormhole นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นที่มันเกี่ยวโยงกันนี่แหละกับ Ethereum แล้วก็ Solana เนาะก็คือเป็นเรื่องของตัว NFT Bridge นั่นเอง ก็คือสามารถที่จะให้ Solana กับ Ethereum คุยกันได้ และก็ได้ทำในเรื่องของตัว NFT นั่นเอง และ NFT FTX ก็ได้เอา NFT ของ Solana เข้าไป ซึ่งในอนาคตคงจะไม่ได้มีแค่ NFT ของ Solana แค่นั้น คิดว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ อันที่เข้าไปใน FTX นั่นเองนะครับ อันนี้เราจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะ อันนี้ก็ทาง Terra ก็มาบอกว่า Bridge นะครับผม IBC ร่วมกับทาง Wormhole นะครับ ก็คือหมายถึงว่า UST หรือว่า Stablecoin UST เนี่ย ก็จะเข้าไปอยู่ใน Solana แล้วก็ ไม่รู้จะเข้าไปอยู่ใน FTX หรือเปล่าอันนี้ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ผมก็ คิดว่าข้อมูลสำหรับวันนี้น่าที่จะ get idea กับเพื่อนๆกันนะครับผมนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค ขอปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งสำหรับ NFT นะครับ เป็นเรื่องของ Reddit นะกำลังที่จะเปิดแพลตฟอร์ม NFT ของตัวเอง อันนี้ก็ เรียกได้ว่าพันทิปของโลกนะครับผม หรือว่า Reddit นะ ก็ยังไงเราจับตากันให้ดีแล้วกันสำหรับ NFT นะว่าจะมีอะไร เข้ามาให้กับเราได้ชม หรือว่าให้กับเราได้ใช้งานอะไรกันหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอติดตาม กันอย่างใกล้ชิดสำหรับสถานการณ์ในโลก NFT แล้วก็สำหรับข่าววันนี้ก็มีเรื่องของ Binance Smart Chain ที่ผมถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นมากๆนะครับรวมถึง FTT นั่นเองที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเหรียญ Exchange ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า มีแน่ๆ <laughs> ผมว่าต้องมีอะไรบางอย่าง นะครับผมอันนี้ผมถ้าใครชื่นชอบ แซมก็ ลุย ไม่ใช่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับ ไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ชื่นชอบกันนะครับ ถ้าใคร ยังไม่ได้เข้าไปสั่งซื้อเสื้อนะยังไง อย่าลืมเข้าไปสั่ง Buy the Dip อันนี้ได้เลยนะครับ จะกำลังจะหมดเขตใน Shopee ได้แล้วนะกำลังจะหมดเขตแล้วนะครับใน Shopee นะฮะยังไงเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็ถือว่าเป็นการ support ช่องนี้กันด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของตัว Exclusive Content ก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคิดว่าข้อมูลต่างๆที่เอามาแบ่งปัน น่าที่จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ